Good morning สวัสดีครับ เช้านี้ที่บ้านเราทำอะไรกัน
คือความมันยังเหลืออีกหลายอย่างเยอะ
นะครับยังไม่ทำยังเราทำอะไรกัน มาคอย คอยติดตามดูว่า อ่า เป็นเป็นวุ่นวุ่นวายแต่เช้าสองคนตายาย นะครับสองคนตายายดูที่ว่าเขาจะทำอะไรกัน นะ ติดตามครับติดตาม วันนี้ก็ เตรียม ใบตอง นะครับ เตรียมใบตอง งานใหญ่ งานใหญ่เลยแหละ ดูใบตอง นะ ไม่ใหญ่งานนี้จะใหญ่งานไหนดู นะครับ เบลอ เยอะ เอาไว้ก่อนนะ เอาไว้เอ่อ นะ ของคนตายาย มีความสุขในการทำแต่กินนิดเดียว นะ กินไม่เยอะ แต่มีความสุข ที่ได้ทำแค่แค่นั้นแหละพี่น้องเอ้ย เอาเดี๋ยว เปิด หมูกรอบๆของหลานชาย นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่กรอบหรอกรอสักครู่เดี๋ยวมันก็กรอบ นะครับมาทีไรก็ก็อยากจะกินแต่หมูกรอบๆนี่แหละ นะครับมาทีไรก็อยากจะกินแต่หมูกรอบๆ ครับวันนี้ก็ จะทำ หมกหน่อไม้ นะครับ วัตถุดิบเราก็เตรียมเรียบร้อยใส่หมู สามชั้นนะครับ กะทิ พริก แล้วก็ใส่ใบยอด้วย นะครับ
นี่เครื่องแกงอะไรก็พูดไปสิ
นะครับ ใส่ใบยอด้วย
ต้องใส่อะไรโขกใส่อะไรมั่ง
นะ ใบมะกรูดใบแมงลัก นะครับ พริกแกงเครื่องแกงที่ใส่ หมกหน่อไม้ก็จะมี กระชาย มี ตะไคร้ นะครับมีใบมะกรูดบ้างแล้วก็ พริกแห้งนะครับ นี่ ครับ อุปกรณ์เราครบเรียบร้อย พร้อม นะครับรอ คนมาทำ รอกุ๊ก มาทำเท่านั้นเอง นะครับ อาหารพื้นบ้านอร่อยอร่อยสไตล์ง่ายๆนะครับ ที่ทุกบ้านก็ เคยกินเคยทานกันเป็นประจำนะครับแต่ว่าส่วนมาก ถ้าบ้านแอดมินเองก็จะ ก็จะทำกินเองนะครับก็จะทำกินเองไม่ ไม่ไม่ค่อยซื้อเข้ามากินหรอก
ต่อกล้องมานี่
นะ
ไม่เอาคน ต่อกล้องมานี่เลย อย่าไปยุ่งกับมันนะไม่ต้องไปยุ่งกับมันเดี๋ยวจัดการเอง
นี่สติ นะครับก็ตามนั้นนะครับ นะ นะครับ พริกลงไป หมูสามชั้น ผงปรุงรส หรือชูรสแล้วแต่ชอบ นะครับตามใจแล้วแต่ชอบ น้ำปลาร้า ต้มสุก นะครับน้ำปลาร้าต้มสุก ว่ากันไป ครับ ตามด้วยกะทิกะทิก็ตั้งไฟอุ่นก่อนนะครับไม่ใช่เทลงไปทั้งกล่องนะครับตั้งไฟอุ่นให้กะทิเขาสุกซะก่อน นะ ทีนี้ก็มนุษย์ นะครับ ทีนี้ก็มนุษย์ มนุษย์ มัน นะครับก็ ปรุงตามอัธยาศัยชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้น นะครับชอบยังไงก็ใส่อย่างนั้นครับ นี่ก็ชิมรสแล้วโอเคได้ที่ สามารถชิมได้ครับเพราะไม่เป็นไรเพราะว่าทุกอย่างสุกหมดแล้ว หน่อมงหน่อไม้หมูแล้วก็ ไปรวนให้สุกแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ใช่หมูดิบนะสามารถที่ชิมได้เลย นะครับสามารถที่ชิมได้เลย นะครับสำหรับหมกหน่อไม้ ของเราวันนี้นะครับ นะครับหมกหน่อไม้ ยั่วๆเอายั่วซะหน่อยไม่เป็นไรในช่องนี้ไม่เป็นไรยั่วได้ แต่บางช่องก็ห้ามยั่ว ครับแต่บางช่องก็ห้ามยั่วแต่ช่องนี้เขายั่วได้ เขาเห็นหลายคนเขายั่วอยู่ นะครับ เขาเห็นหลายคนเขายั่วอยู่ ตามนั้นนะครับ
ทำยามหมูค่ะ
เออส่วนมากมันกินแต่หน่อไม้แหละมันกินยามหมูสักนิดสักน้อย นะครับก็ หมก ใหญ่ๆ ตามใจฉัน นะครับ ไม่ต้องทำกระติกกระต๊อบ เปิดหมกเดียวอิ่ม นะครับเปิดหมกเดียวให้อิ่ม เรื่องตาที่ได้ทีเดียว ตั้งแต่เรามาบดมา ก็นี่แหละครับสไตล์ ที่บ้านก็จะเป็นประมาณว่าทำกิน ทำกินกันเองนะครับไม่ไม่ค่อยไปซื้อไม่อยากจะซื้อ อาหารที่เขาทำสำเร็จแล้วนะครับบางทีก็ เยอะ บางทีที่เขาซื้อทำสำเร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าของเขาไม่ดีนะดีครับแต่ว่า มันอาจจะไม่ถูกปากเรา นะครับเราก็เสียเวลามาทำเอาหน่อยหนึ่งนะครับเสียเวลาทำมาหน่อยหนึ่ง นะสำหรับ อาหารทุกอย่างนะครับไม่ใช่ว่าเฉพาะหมกหน่อไม้หรอกอาหารทุกอย่างนะครับถ้าเราเราทำกินเองได้เราก็สบายใจนะครับถ้าเราทำกินเองได้เราก็สบายใจ นะ
ฝาหม้อมันปิดไม่ได้
มันไม่ลง นะครับก็เอาที่เรากินแล้วมีความสบายใจนั่นแหละเป็นเป็นเป็นที่ตั้งสำคัญที่สุดนะครับ
มันไม่คมเดี๋ยวไปทำ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นการรีวิวการหมกหน่อไม้ทำอาหารพื้นบ้านของเรานะครับอาหารพื้นบ้านของหลายๆภาคหลายๆส่วนก็สามารถที่จะทำกินได้หมดเลยครับไม่จำเป็นเฉพาะภาคอีสาน นะครับเพราะว่าหมกหน่อไม้เนี่ยก็เห็นกินกันอยู่ทุกภาคนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอได้รับความขอบคุณจาก
อ่าไม่รอตอนสุกตอนอะไรหรอก
อ๋องั้นก็รอนะครับ นะครับเราไว้
ตอนสุกตอนนึ่งตอน
ตอนนึ่งตอน มันสุกแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีมารีวิวกันอีกทีว่าหน้าตาจะเป็นยังไงรสชาติจะเป็นยังไงโอเคนะครับ นี่นะครับ หมกหน่อไม้ ไฟ ลงเตา
ร้อนนะครับ
นี่ วิ ไม่รู้อะไรหรอกหนึ่งวันก็เยอะเยอะ ตอมหน้าตอมหลังตอมหูตอมตา น่ารำคาญมากเลย นะครับ เปิดไฟ นะ ไม่ได้เปิดม่านนะเปิดไฟ นะครับ เรียบร้อย รอสักครู่ นะครับรอสักครู่เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันว่า หน้าตาออกมาจะเป็นเช่นไรรสชาติเป็นแบบไหน
กินเองได้ไหม
เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้า ด้วยกันนะครับวันนี้อาหารก็ไม่ทำเยอะหรอกเนี่ยมี น้ำพริกแล้วก็ หมูกระไม้ ลวก
กินเองได้ไหม เดี๋ยวยังคะ
ดอกแคป่าดอกแคนา หน้าหมู่บ้าน สามต้น ขาวเต็มพื้นไม่มีคนกิน นะไม่มีคนกิน สำหรับดอกแคนาในหมู่บ้าน มีอยู่สามต้น กำลังกำลังเยอะ นะครับ ดอกไม้ในสวนมาฝากกัน นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ นะครับก็ เป็นอันเสร็จ ก็หมกนี้ก็อาจจะน้ำเยอะไปหน่อยนึงหมกสุดท้าย <laughs> เคยเห็นไหมหมกหน่อไม้ซดน้ำ นี่แหละครับ น้ำ น้ำน้ำสุดท้ายก็ใส่ไปเยอะก็เลยน้ำมันก็เลยไม่แห้งก็เลยเป็นประมาณนี้ น้ำนัวมันเขาว่าเอานัวก็นัว นะนัวก็นัวนะครับก็มีหมกหน่อไม้นี่แหละนะครับเป็นตัวชูโรง ก็จะมี น้ำพริก อันนี้น้ำพริกกุ้งสดนะครับน้ำพริกกุ้งสดนะ แล้วก็มีผัก มีผักสดมีลวกลวกดอกแค ครับถั่วพู มะเขือ นะกินกับน้ำพริกกับ หมกหน่อไม้ ของเรานะครับตอนนี้ก็ ไม่เยอะอาหารก็ประมาณนี้นะครับเราก็กินกันประมาณนี้แหละไม่ไม่ต้องเยอะมากเยอะมากก็กินไม่หมดเพราะว่าอยู่กันสองคนนะครับ กินเท่าที่มี มีเท่า กินเท่าที่มีนะครับกินเท่าที่มี ก็อยู่ได้สบายสบายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณสำหรับ ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณ ในการ มาให้กำลังใจนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้า นะครับ สวัสดีครับผม